รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่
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 ก็บอกว่าไม่ไง
ประเทศไทยบ้านเราไม่เอาโกงต้องเปิดโปงพวกที่คอร์รัปชัน คนไทยทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกัน คนไทยทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันทุจริตคอร์รัปชันกำจัดมันให้สิ้นไป
ไม่เอาโกง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่บนโครงการซ่อมแซมถนนนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลนามะเฟืองที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับซึ่งมีการซ่อมแซมถนนตรงนี้ในงบประมาณกว่า 8 ล้านบาทนะครับแต่หลังจากที่มีการใช้งบประมาณไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว การซ่อมแซมการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของการทำถนนตรงนี้ก็ไม่ได้ดำเนินการต่อไปนะครับในขณะที่อีก 6 หมู่บ้านที่รอการช่วยเหลือก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเช่นเดียวกัน นั่นเป็นเพราะอะไรวันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับ
แรกเริ่มเดิมทีนะครับ ถนนสายนี้ จะ เป็นถนนเชื่อมระหว่างตำบลน้ำมะเฟือง กับตำบล บ้านถิ่น เดิมสภาพถนนจะเป็นถนนลูกรังมาตรฐาน ทีนี้ ในช่วงหน้าฝนมันจะเกิดปัญหาการ สัญจรไปมาเพราะว่าถนน มันชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นดินเป็นโคลนนะครับ ต่อมาก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทาง อบต.น้ำมะเฟือง ได้ดำเนินการ ก่อสร้างถนนพาราเคปซิล ทีนี้ ก็เจอกับปัญหาอีกรอบหนึ่งก็คือถนนชำรุดเหมือนกันเหมือนเดิม และทีนี้ ถามว่าถนนสายนี้ การสัญจรไปมานี่ จะเป็น กลุ่มคนในตำบลนามะเฟือง ตำบลบ้านถิ่น และเป็นถนนสายหลักที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาเยอะที่สุดในหมู่บ้าน นะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของการเดินทางเข้าสู่จังหวัด นะครับการ ขนถ่ายสินค้าทางการเกษตรนะครับ ดังนั้นถือว่าถนนสายนี้เป็นเส้นสำคัญเป็นสายสำคัญ นะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นถนน สายเศรษฐกิจก็ได้ เพราะว่า ระยะทางก็ประมาณ 3,100 เมตร นะครับ และในปี 2562 ทาง อบต.นาเฟือง ได้ทำเรื่องของงบประมาณ นะครับจากทางจังหวัด เป็นงบประมาณ เงินอุดหนุน เฉพาะกิจของทางจังหวัด และได้ นำงบประมาณตรงนี้ มาดำเนินการ ก่อสร้างถนนลาดยางเส้นนี้เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นตำบลบ้านถิ่นตำบลนามะเฟืองได้สัญจรไปมานะครับ แต่ ก็ดำเนินการได้ประมาณ ระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรหรือว่า 2,000 เมตรนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ ทางเจ้าหน้าที่ของท้องถิ่น เขาให้ข้อมูลว่า มันไม่สามารถที่จะดำเนินการข้ามเขตรับผิดชอบไปได้ ในกรณีที่จะต้องดำเนินการ นอกเขตรับผิดชอบจะต้องมีการทำบันทึกข้อตกลงนะครับระหว่าง อบต.กับอบต.นะครับซึ่งงบประมาณตรงนี้ มาแบบ เร่งด่วน ทีนี้ การที่จะ ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันมันต้องใช้เวลา นะครับ และในห้วงเวลาจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ ก่อน ปีงบประมาณก่อนสิ้นปีงบประมาณนะครับ ดังนั้น ถนนเส้นนี้ก็เลยไม่ได้ดำเนินการให้สุดสายนะครับ
ครับผมสรายุทธ อรันมาลากำนันตำบลนามะเฟืองนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ เป็นตัวแทนนะครับคณะกรรมการเป็นประธานชุดสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับได้ ดำเนินกิจกรรมนะครับในการเฝ้าระวังในระดับพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้นะครับ ภาคประชาสังคมนะครับจะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเพราะว่าทุกมิติการทำงานของเราเนี่ยเราจะอาศัยการมีส่วนร่วมในระดับพื้นที่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.เองเนี่ยก็มีเพียงไม่กี่ท่านนะครับ ดังนั้นเนี่ย ชมรมชุดสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดหนองบัวลำพูของเราเนี่ยนะครับสร้างการขับเคลื่อนทุกอย่างกับมิติการทำงานทุกอย่างเนี่ยนะครับในระดับพื้นที่มีความร่วมมือกันนะครับหลังจากนั้น ข่าวสารนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญในการลงพื้นที่ของเรานะครับ ประเด็นที่สำคัญที่ชาวบ้านเขาต้องการทราบ สืบเนื่องจากงบประมาณนะครับงบประมาณส่วนหนึ่งที่ลงในระดับถนนตรงนี้นะครับ คือจะเห็นได้ว่าเป็นงบประมาณที่มากนะครับ และทีเนี้ยชาวบ้านเนี่ยเขามีความต้องการว่ากับความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นคือถนนสายหลักเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เขาบอกว่า ระยะ จริงๆแล้วเนี่ยในการใช้ การคมนาคมสัญจรเนี่ยครับเขา มีคำถามกลับมาว่าทำไมไม่ทำให้แล้วเสร็จนะครับไม่ทำให้แล้วเสร็จ ดังนั้นเนี่ย ทางทีมงานของเราจึงต้องเดินทางลงพื้นที่เพื่อต้องการหาคำตอบ งบประมาณนะครับเท่าที่ทางหน่วยงานของเราลงพื้นที่ได้รับคำตอบจากทางท้องถิ่นในระดับตำบลนะครับ แจ้งว่า อาจจะใช้อยู่ประมาณกึ่งหนึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับและในส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของทาง จังหวัดนะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับที่เป็นประเด็นที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่เข้าใจนะครับหลังจากนั้นเราเองก็ได้ มาสอบถามซึ่งเป็นการติดตามนะครับการทำงาน จริงๆแล้วนะครับทางหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบล หน่วยงานของท่านตอบว่าอยากให้ใช้เม็ดเงินตรงนี้นะครับ ทุกบาทนะครับแต่ อาจจะมาจาก ข้อจำกัดในบางอย่างนะครับผม
ในขณะที่พี่น้องประชาชนที่หมู่ 6 นะครับได้รับการช่วยเหลือซ่อมแซมถนนไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าที่บ้านโนนสมบูรณ์หมู่ 8 ตำบลนามะเฟืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูก็ยังรอการช่วยเหลืออยู่นะครับในเมื่อว่าสภาพถนนเป็นแบบอย่างที่เห็นนี้นะครับทำให้การสัญจรไปมาบริเวณนี้เป็นไปอย่างค่อนข้างยากลำบากทีเดียวนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็เกรงว่าอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นถ้าหากว่าถนนชำรุดไปมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังความทุกข์ยากนะครับของพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่ผ่านคำบอกเล่าของท่านผู้ใหญ่บ้านกันครับ
ก็ความเดือดร้อนนะครับของ ไม่เฉพาะ ประชาชนในหมู่บ้านครับผู้ที่สัญจรไปมาเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับจะออกไปทาง หนองสลานะครับจะเข้าสู่หมู่บ้านเผื่อมันมีอุบัติเหตุทาง ถนนสายหลักไปไม่ได้เขาก็มาทางนี้นะครับทางเข้าหมู่บ้านโนนสมบูรณ์ ปัญหาก็คือถนนมันชำรุดครับหลายปี เกี่ยวกับ ผู้ใหญ่ผมก็ ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ พยายาม ติดต่อกับหน่วยงานที่ไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นอบจ.นะครับผมก็เคย ให้เขามาดูนะครับคือทำเรื่องไป เขาก็บอกว่ารอรอครับก็ความเดือดร้อนของ พี่น้องนะครับที่ใช้ถนนเส้นทางนี้นะครับทางเข้าหมู่บ้าน ครับเป็นถนนเข้าหมู่บ้านนะครับไม่ได้ไปไร่ไปนา แล้วมันก็ชำรุดแบบมันเห็น ครับ เหล็กเส้นนะครับเป็นไวเมดที่เขาทำคอสลอมันขาดนะครับ มีชาวบ้านที่ถือว่าผ่านไปผ่านมา เขาก็ไปร้องเรียนบอกว่ารถเขา ยางมันรั่วเพราะถูกเหล็กทิ่มนะครับ ผมก็จึงอยากจะวิงวอนแหละครับผู้ที่ถือว่ารับผิดชอบทางอำเภอผมก็ <laughs> ครับ ก็ขอนะครับคือขอไปแล้วแต่ ก็บอกว่ารองบประมาณอยู่นี่ครับไม่ว่าจะเป็นแต่ก่อนเห็นบอกว่าเป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่าง ของจังหวัด ของอำเภอนะครับเป็นทางหลวงชนบทเขาว่าเส้นนี้ต้องรองบประมาณจากทางจังหวัด ทางจังหวัดก็ พูดว่านะครับทางเหตุผลว่า ต้องใช้ไปก่อนเพราะว่าทางอบต.นะครับเขามาทำถนนคสล.ไว้แล้วนะครับก่อนนั้นเขาก็เลยบอกว่าใช้จนมันชำรุดก่อนถึงจะทำใหม่ได้ ถนนมันก็ชำรุดแล้วครับหลายปีแล้วนี่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเมื่อไหร่ผู้ใหญ่บ้านถนนเส้นนี้เราจะได้นะครับก่อสร้างใหม่เพื่อจะ ให้สะดวกสบายแล้วครับ ในการ ไปมาสัญจรไปมาลำเลียงพืชผลทางการเกษตรนะครับประมาณนั้น ก็ปัญหาถือว่าได้รับความเดือดร้อนครับ พี่น้องชาวบ้านโนนสมบูรณ์แล้วก็ผู้ที่จะถือว่าเดินทางสัญจรไปมาร่วมกันแล้วครับเส้นทางเข้าหมู่บ้าน ฉะนั้นก็ ขอวิงวอนแล้วครับ <laughs> หน่วยงานไหนที่พอจะช่วยเหลือนะครับหรือว่าพอจะมองเห็นความลำบากของพี่น้องครับชาวบ้านโนนสมบูรณ์ก็ ขอพิจารณาช่วยหน่อยครับ
หลังจากที่ได้มาสำรวจความเสียหายของถนนในหมู่บ้านโนนสมบูรณ์แล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ยังติดใจท่านกำนันอยู่
ครับ
คืออะไรครับ
คือตรงนี้จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่ติดใจที่กำนันนะครับคือชาวบ้านเนี่ย
อืม
ร้องเข้ามาว่าทำไมการแก้ไข
ครับ
หน้างานที่เกิดขึ้นเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ไม่ตรงกับ ความต้องการเร่งด่วนเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่าความสำคัญของหน้างานก็สำคัญทุกที่
อื ม ครับผม
นะครับแต่ว่า จริงๆแล้วนี่อยากให้เรียงลำดับความสำคัญ นะครับว่า ปัจจุบันราษฎรในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเดือดร้อน
ครับ
มากที่สุด 1 2 3 แล้วทีนี้ในงบประมาณถ้ากรณีมีในส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับอยากให้ดำเนินการในจุดที่เดือดร้อนมากที่สุดในลำดับที่1
อืม คือให้เรียงลำดับความเสียหายมากน้อย
ใช่ครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองเองฝ่ายท้องถิ่นเองนะครับ
ครับ
ก็คงจะมีความ รู้เกี่ยวกับคำว่าการเก็บข้อมูล
อืม
นะครับทีเนี้ย ความต้องการเร่งด่วนของชาวบ้านก็คือบ้านโนนสมบูรณ์หมู่8นี่แหละ
ครับ
นะครับตามสภาพถนนที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย
อันนี้คือเสียหายอันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งเลยครับ
สำหรับ6หมู่บ้านที่เหลือ
ถูกต้องครับ
อ๋อ ท่านกำนันเลยมองว่าจริงๆก็น่าจะให้ความสำคัญเร่งด่วนตรงจุดนี้
ครับผม
คือใช้งบประมาณ
ครับผม
จากส่วนที่เหลือของหมู่ 6ใช่ไหมฮะ
จากส่วนที่เหลือ ใช่ครับผม
3 ล้านกว่าบาท
3 ล้านกว่าบาท
ให้มาดูแลตรงนี้เลย
ครับผม
ใช่ไหมครับอืม
เพราะว่าการอนุมัติงบจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อยากให้ดูปัญหาความเดือดร้อนความต้องการเร่งด่วน
อืม ครับ
นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าถามว่าชาวบ้านเดือดร้อนปุ๊บเนี่ยเขาจะถามใครเป็นอันดับแรกเขาต้องถามทางกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับ ราษฎรอยู่แล้วนะครับเป็นอันดับแรก
อ่า ขอความเห็นหน่อยว่าสมควรไปช่วยเหลือยังไงบ้าง
นะครับ ใช่ ครับทีเนี้ยทางฝ่ายปกครองของเราเองเนี่ยนะครับก็รับเรื่องจากชาวบ้านหลังจากนั้นเราก็ส่งต่อนะครับจัดทำเป็นโครงการส่งต่อทางฝ่ายท้องถิ่นแล้วก็อำเภอแล้วก็จังหวัดเพื่อนำเสนอนะครับ
ครับ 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 อือฮึอืม นี่คือข้อเสนอแนะที่ชาวบ้านได้ระดมความคิดเห็นกันแล้ว
ครับ ถูกต้องครับผม
ว่าอยากจะให้เป็นแบบนี้
ครับ
สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับผม
วันนี้อยากจะมาสอบถามข้อมูลเพื่อให้คลายความสงสัยของพี่น้องประชาชน
ครับ
สำหรับเรื่องของงบประมาณในการไปซ่อมแซมถนนหนทางนะครับที่หมู่ 6นะฮะ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยต้นเรื่องเป็นยังไงครับท่านผอ.
อืม ต้นเรื่องก็คือว่าจาก หมู่6นะครับ
ครับ
บ้านหนองสลา
ครับ
ทางไปบ้านถิ่น
อืม
ซึ่งมีเขตรอยติดต่อกับ ตำบลบ้านถิ่นครับอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูของเรานี่แหละ
ฮะ ครับผม
เส้นทาง มีความลำบากมากนะครับ
ครับ
ลำบากค่อนข้างจะมากที่สุดด้วยครับก็เลยได้
ครับครับ
ชาวบ้านได้ร้องทุกข์เข้ามา
ครับ
ว่า ขอให้ก่อสร้างถนนเส้นนี้ให้ใหม่หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไปไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ครับก็เลย
ครับ อืม ครับ
ผมก็ได้ ของงบประมาณ
ครับผม
จากทางหน่วยเหนือก็คือผ่านอำเภอผ่านจังหวัด
ครับ
ไปที่กรมก็คืองบอุดหนุนเฉพาะกิจเนาะเขาเรียกครับ
อุดหนุนเฉพาะกิจ
ครับผม
เป็นงบประมาณเท่าไหร่ฮะ
8 ล้านเศษๆครับ 8 ล้าน
8 ล้านเศษๆ
ครับผม
ครับ
ที่จะก่อสร้างก็คือประมาณ3 โล3 โลทั้งหมดนะครับ 3 กิโลกับอีก100
ครับ
เมตร
3 กิโลเมตร
3,100 เมตร
3,100ครับ
ครับผมแต่ทีนี้
อืม
พอเราได้รับจัดสรรงบประมาณมา ก็เลย ก็มาก็เลยไปถาม ตำบลบ้านถิ่นนะ
ครับ
ว่าผมจะสร้างถนนอะไรแบบนี้นะทางลาดยางนะอย่างนี้
เพราะเป็นทางเชื่อมกันระหว่าง 2ตำบล
ใช่ผม ใช่
ก็ต้องไปถามทางปลายทางด้วย
ใช่ทำ
อ่า
MOU นะครับทำข้อตกลงระหว่างตำบลว่า
ครับ ครับ
ผมจะทำผ่านตำบลคุณแล้วนะขอเข้าเขตพื้นที่
อืม ครับ
เข้าทำก่อสร้างในเขตพื้นที่ของคุณนะ
ครับครับ
แต่ทีนี้อันนี้คือไม่ได้เป็นทางการนะครับก็คือคุยกับช่างด้วยกัน
อืม อ๋อคุยกันนอกรอบอะนะ
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ก็ได้ความมาว่าเขาก็จะทำมาเหมือนกัน
อืม
แต่ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้างั้นทำมาคนละครึ่งเนาะ
ครับ
เขตผมก็จะทำถึงเขตผมคือ 2,200 เมตร
2,200 เมตรครับ
ในงบประมาณที่จัดจ้างไปก็คือประมาณ4
ครับ
ล้านกว่าบาท
งั้นก็แสดงว่าในฝั่งของบ้านถิ่นนั้นก็ต้องทำอีก900 เมตรโดยประมาณ
ประมาณ ครับประมาณนี้หรืออาจจะถึง1 กิโลก็ได้
1 กิโลก็ได้
ครับผมประมาณนี้
ครับผม ก็คุยกันแบบนี้อยู่
ครับผม
นะครับ
อืม
ทำให้มีการดำเนินการก่อสร้างทางตรงนี้
ครับผม
ด้วยงบประมาณทั้งสิ้น4 ล้านกว่าบาท
4 ล้าน4 ล้านก็คือทำถึงเฉพาะสุดเขตของอบตนามะเฟือง
ครับ ก็
รอยต่อครับผม
2,200 เมตรตรงนี้
ใช่ครับ
4 ล้านกว่าบาท
4 ล้านกว่าบาท
นั่นแปลว่ามีเงินที่เหลือจ่ายอยู่3 ล้านกว่าบาท
ใช่ครับ3 ล้าน3 ล้านเศษๆครับ
ครับ ทีนี้ก็มีคำถามจากพี่น้องประชาชนที่ผมได้รับมา
ครับผม
เขาบอกว่าทำไมเงิน3 ล้านตรงนี้
อือฮึ
ขอที่จะไปใช้ประโยชน์ในการที่จะไปช่วยเหลือพัฒนาเรื่องถนนหนทางแบบนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ
กับอีก6 หมู่ได้ไหม
อือฮึ
ตรงนี้ทางท่านผอ.จะตอบยังไงครับ
อ่าฮะก็คือคำถามว่าได้หรือไม่ได้นี่
ครับ
ผมให้คำตอบไม่ได้
ได้ทำได้
อ่าทำได้ถ้ามีงบประมาณจากหน่วยเนี้ยเขา
ครับ
จัดสรรคืนมาให้
ครับผม
นั่นหมายถึงว่าขอรับงบประมาณ เหลือจ่าย
ครับ
จากทางอำเภอจังหวัดทางกรม
อืม
ก็คือเงินที่ได้
อ่า
ที่เหลือเนาะ
ครับผม
พวกผมก็ทำเป็นเอกสารไว้แล้วหมดแล้วล่ะว่าขอใช้จ่าย
อ๋อ
เงินจำนวนที่เหลือนี้
ครับ ครับ ขออนุญาต
เพื่อจะก่อสร้าง
อืม
ทั้ง7หมู่บ้านที่เหลือ
ก็เป็นเรื่องขอใช้งบประมาณเหลือจ่ายเงินอุดหนุนเฉพาะกิจประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563
ใช่ครับ
นะครับในนี้ก็จะบอกว่า
โครงการ
มีการ จัดซื้อจัดจ้างกันไปละ
โครงการไหนบ้าง
4,480,000 บาท
ครับผม
ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 3,600,000 บาท
ครับผม
นะฮะก็จะมี การ list รายชื่อของหมู่บ้าน
แต่ละหมู่บ้าน
ที่จะขอใช้เงินเหลือจ่ายตรงนี้3ล้านกว่าบาท
ใช่ครับ
นะครับในการที่จะช่วยเหลือต่อเนื่องกันไปเลย
ใช่
แม้ว่าต้นเรื่องเดิมเนี่ย จะเป็นการช่วยเหลือแค่หมู่6หมู่เดียว
หก ใช่ครับ
ตอนแรก
อ่าฮะ
แต่ว่าเราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้อยู่เหมือนกัน
แบบนี้ได้ครับ
ครับ
ในการก่อสร้างลักษณะที่เป็นถนน
ครับ
เหมือนกัน
ครับ
ลักษณะเดียวกันครับ
อืม
ถึงแม้จะไม่ใช่ลาดยางแต่เป็น
ครับ
หินคุก
ครับ
หินคอนกรีต
ครับ
เป็นอะไรอื่นๆที่มีแนวทางเดียวกันนะครับ
ครับซึ่งในโครงการตอนแรกเนี่ยหมู่บ้าน6หมู่บ้านที่เหลือเนี่ยมาเข้าโครงการด้วยไหมครับ
ประมาณนี้ อ๋อไม่ครับ
ไม่ได้เข้าโครงการตั้งแต่แรก
ไม่ครับก็คือที่
อ๋อ พอทราบว่ามีเหลือจ่ายก็เลย
ก็คือขอ แบบคล้ายๆว่า ถ้าทำถนนเส้นนี้เสร็จแล้ว
ครับ
เงินที่เหลือน่ะ ขอไป
ช่วยตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม
ช่วยตรงนี้ได้ไหม
อืม
จะได้เฉลี่ยกันไปว่าเราก็ได้ทำทุกบ้านเพราะว่ายังไงมันก็เป็นพื้นที่ของอบตเหมือนกันครับผม
ครับ อืม นั่นแปลว่าเข้ามาในขั้นตอนที่เหลือจ่ายแล้ว
ใช่
เข้ามาในขั้นตอนนี้
ครับผม อือฮึ
ซึ่งก็จะต้องรอระยะเวลาดำเนินการอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ท่านผอ. เล่าถึงขั้นตอนนับจากนี้ไปหน่อยพอเราทำเรื่องไปอย่างนี้แล้วต้องรอนานแค่ไหนยังไง
อือฮึ ครับผม ก็คือพอพวกผมทำเรื่องเสร็จนะครับ
ครับ
ก็ต้องรอเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็คือคืนให้ทางจังหวัดซึ่ง
อืม ต้องคืนกลับไปก่อนนะตามระเบียบนะครับ
ใช่ครับ ตามระเบียบใช่
อืม
จังหวัดจะไปคืนกรมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผมไม่ทราบแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่เงินของอบตการจัดซื้อจัดจ้างก็ต้องไปเบิกที่หน่วยงานของจังหวัด
ครับ
ท้องถิ่นจังหวัด
อืม
ในคลังจังหวัดอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งก็ต้องรอแปลว่าต้องรอแต่ตอนนี้มีการอนุมัติมาแล้ว1หมู่บ้าน
ต้องรอครับ แค่หนึ่งหมู่บ้าน
ครับ
ครับผม
ก็คือหมู่ 4
บ้านทรายงามหมู่สี่
บ้านทรายงาม
ครับ
นะครับ 500,000 บาทด้วยกัน
ใช่
ก็คือใช้จากจำนวนที่เหลือ3 ล้านกว่าบาทนี่แหละ
ซ้ำ ใช่ครับ
นะฮะ
แต่ทีนี้ ที่เหลือ งบประมาณที่เหลือนี่ก็คือ
ครับ
มันจะโดนช่วงโควิด
อืม
ครั้งแรก พอดี
ครับ
แล้วก็ได้มีการดำเนินการแบบ
อืม
เอาเงินส่วนอันนี้ <laughs> ผมเดาเอาเฉยๆนะ
ครับครับครับ
ว่าเอาไปช่วย โควิดซะก่อน
ทางพวกความช่วยเหลือทางด้านของผู้เดือดร้อนจากโควิดก่อนอืม
ใช่ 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 พวกที่ประกอบอาชีพเนาะผู้ที่มีความยากจนอ่ะ
ครับ อืม
ก็ เรื่องนี้ก็
ครับ
น่าเห็นใจเขาอยู่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็เลยอาจจะมีการชะลอในเรื่องนี้ไปก่อน
ครับผม
นะครับตามความจำเป็นเร่งด่วน
ใช่
กันไปตามสถานการณ์
ครับผม
ครับซึ่งนะฮะก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าตอนนี้งบเหลือจ่ายที่เหลืออยู่
ครับผม
3,600,000 บาทตอนนี้เริ่มที่จะมีการอนุมัติให้ใช้จ่ายแล้วก็คือที่บ้านทรายงามก่อนนำร่องเป็นที่แรก
ครับ ครับผม
แล้วเหลืออยู่ 3,100,000 บาทรอตามลำดับ
ใช่
นะครับ
อาจจะประมาณนั้น ต้องรอครับเพราะว่าที่ผมได้กล่าวไปคือเงินมันไม่ใช่ของหน่วยงานอบตเก็บไว้ครับก็คือของจังหวัดหรือไม่แน่กรมก็อาจจะเอาไปช่วยกรมอื่นๆแล้วก็ได้อันนี้ก็ไม่ทราบครับมันเป็นขั้นตอนของเขาครับผม
ต้องรอ ครับ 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 สรุปแล้วก็ ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจตามนี้ว่าตามระเบียบราชการเราก็ต้องคืนงบเหลือจ่ายไปก่อน
ครับผม ใช่ครับ
ใน ต้นเรื่อง
ใช่
แรกที่เราทำมาก่อนก็คือว่าช่วยเหลือหมู่6ก่อน
ครับผมแล้วก็ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยชาวบ้านก็โอเคตกลงเป็นที่พอใจ
นะครับ เข้ารายชื่อกันมาแล้วเราได้รายชื่ออยู่ในมือแล้วนะตอนนี้ในอบตเนี่ยก็มีรายชื่อหมู่บ้านที่รอที่จะเข้าไป
ครับ ครับผม รอจัดสรรครับผม
ทำการช่วยเหลืออยู่
ใช่
นะครับอยู่ในมือแล้วรอการอนุมัติแต่ละหมู่บ้าน
ใช่ครับ
มานะครับอ่ะก็คงจะ เรียกว่าชัดเจนแล้วก็
ครับผม
นะครับคงไม่เป็นที่กังขาอีกต่อไปนะครับประชาชนก็น่าจะเข้าใจหลังจากที่ท่านผอ.ได้ชี้แจงแบบนี้มีเอกสารหลักฐานให้เห็นกันแบบนี้ขอบพระคุณท่านผอ.อย่างสูงเลยนะครับ
<laughs> ก็ดีครับ ครับผม ครับ ครับผม
เชื่อว่าประชาชนก็คงจะได้รับความเข้าใจกระจ่างมากขึ้นนะครับว่าเพราะเหตุใดนะครับการช่วยเหลือถึงยังไม่ไปถึงหมู่บ้านที่เหลือนะครับก็คงจะชัดเจนมากขึ้นครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
วันนี้นะครับเราก็ได้รับการชี้แจงที่ชัดเจนแล้วนะครับจากท่านผอ.กองช่างอบต.นามาเฟืองนะครับซึ่งก็ได้ชี้แจงให้เราฟังว่างบเหลือจ่ายจากการซ่อมแซมถนนที่หมู่ 6 นั้นก็จะต้องมีการส่งคืนตามขั้นตอนของทางราชการนะครับ แล้วสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านอื่นๆนั้นก็ต้องรอเวลาที่เหมาะสมกันต่อไปแต่วันนี้ที่น่าชื่นชมนั้นก็คือพลังของประชาชนครับที่ออกมาทวงถามเรียกร้องสิทธิ์เพื่อความถูกต้องและก็รักษาผลประโยชน์ส่วนรวมของทุกๆคนนะครับ นำมาสู่การชี้แจงที่โปร่งใสในวันนี้นะครับ สำหรับรายการ HEROต้านโกงวันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกันในครั้งหน้านะครับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ